สอบให้ชมสักสี่นัดนะเพื่อนๆสี่นัดพอแล้วนะเปลืองกระสุนผมให้ผมเก็บไว้ขายเถอะนะครับ <laughs> อ่าโอเคดู โอ้โหสุดจัดประหลัดบอก ดูดูควันนะครับอือหือครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับพัชชิวคลิปสั้นครับอยู่กับแบงค์เฟลลิ่งกันนะครับสินค้าควบคุมนะครับผู้ซื้ออายุยี่สิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับรูปถ่ายหน้าตรงถือบัตรประจำตัวประชาชนด้วยกล้องหลังนะครับวางบัตรบนกระดาษแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์รหัสไปรษณีย์ครบถ้วนนะครับแค่นี้ก็ซื้อได้แล้วนะเป็นการยืนยัน ตัวเองนะครับผมร้านก็อนุมัติแล้วนะครับผมก็ แบงค์เฟลลิ่งกันวันนี้อยู่กับปืนเสียงเปล่าขนาดไม่ขับเคลื่อนนะครับขนาดเก้ามม พี เอ เค นะครับอยู่กับ Glock สิบเก้าค่ายรีเทตัวนี้คลิปเต็มร้านรีวิวไว้ให้แบบจุใจแล้วนะครับทั้งคลิปยิงคลิปแยงมีหมดครบนะครับตัวนี้อยู่กับ Glock สิบเก้า เจน สี่ นะครับตัวของค่ายงานรีเทรีเทนี่ก็ทำปืนมาหลายอย่างทั้งบาเลต้านะที่เด่นๆของเขาก็บาเลต้า ซิกอ่าสองสองหกนะครับแล้วก็ ตัวของ Glock สิบเก้า Glock สิบเจ็ดนะครับตัวของ แปดสี่ เอฟ เอส นะครับโหทำหลายอย่างมากนะครับสำหรับค่ายรีเทนะครับมาแอดก็ วันนี้อยู่กับ Glock สิบเก้า Gen สี่ นะครับ marking เป็นร่องลึกนะนี่ครับจะเห็นนะว่า marking เขาเขียนว่าเก้าคูณสิบเก้าออสเตรเลียเก้าสิบ สิบเก้า Gen สี่ นะครับผมอาจจะพูดงงๆหน่อยนะครับเพราะว่าต้องรีบถ่ายนะครับผม <laughs> จะไปข้างนอกแล้วนะครับก็เลยเอ้ยเดี๋ยวลงคลิปหน่อยดีกว่าวันนี้นะครับก็เลยอ่าโอเค ก็ ลูกของเขาที่ใช้ได้นะครับก็ใช้ได้ทั้งปลอกทองแล้วก็ปลอกเงินของโอกุซานแล้วก็ของโบกุติก็ใช้ได้ก็มีสาม สามยี่ห้อเนี้ยที่ยังมีขายอยู่นะในประเทศไทยนะครับก็ตัวนี้จะเป็นจุกอัดแรงดันแบบเหล็กกั้นนะครับ คือเพื่อนๆไม่รู้เนี่ยชอบเอาสว่านไปเจาะเล่นกันนะครับเจาะปุ๊บ จะให้มันโล่งๆเหมือนปืนแล้วเพราะนั้นยิงไม่ได้เพื่อนๆปืนมันจะสูญเสียกำลังสูญเสียแรงดัน ทำให้ปืนมันไม่สามารถทำงานแบบอัตโนมัติด้วยตัวของมันเองเพราะ มันจะต้องใช้แรงระเบิด เพื่อผลักสไลด์กลับไปข้างหลังแล้วก็ผลักสไลด์กลับมาด้วยสปริงตรงนี้ ผลักผลักกลับไปด้วยแรงระเบิดนะครับผลักกลับมาด้วยสปริงทำให้ลูกต่อไปเนี่ยมันเข้ารังเพลิงพอเข้ารัง พอทีนี้มันไม่มีแรงดันใช่ไหมพอมันยิงไปปั้งปืนมันสไลด์ไม่ขยับ มันก็ไม่เกี่ยวลูกกระสุนนัดต่อไปออกอ่ะลูกลูกในรังเพลิงออกลูกที่ยิงไปแล้วออกแล้วลูกนัดต่อไปเข้าแล้วก็จะได้ยิงต่อต่อเนื่องไงแต่พอนี้พอปืนมันเสียสูญเสียแรงดันเนี่ยมันไม่สามารถจะยิงด้วยได้ด้วยตัวของมันเองปืนก็พังนะครับอย่าไปหาทำนะครับ ไม่รู้ไม่ได้แปลว่าผิดแต่ควรรู้นะครับถ้าเราจะเล่นปืนนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับเป็นสินค้าควบคุมนะ ก็ถ้าซื้อไปนะครับก็แนะนำให้ไปจดแจ้งต่อนายทะเบียนให้มันเรียบร้อยนะครับผมมันจะได้ อ่าเราจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะครับเพราะว่าเราก็ทำถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมอ่าโอเค ผมถ่ายมือเดียวด้วยนะอ่าโอเคเดี๋ยวให้ฟังเสียงสไลด์ของเขาหน่อยนะครับเสียงสไลด์เป็นไงเอามาใกล้ๆไมค์ นี่ครับผมเสียงสไลด์นะครับคมครับลองฟังเสียงไกล อื้อหือไกคมครับหน้าไกแบบสองชั้นด้วยนะนะครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวไปแต่งให้ดูครับร้านเลือกใช้นะครับไฟฉาย เอ็กซ์ สามร้อย ในการเพิ่มความหล่อให้กับ อ่า detail ต่างๆนะครับให้กับปืนนะครับ อ่ะ โหแม็กแข็งนะครับถ้าแม็กแข็งนี้ก็ปลดแม็กออกก่อนปุ๊บนี่ครับแล้วค่อยใส่สไลด์เข้าไป นี่ครับเพื่อนๆพอเราใส่ไฟฉาย เอ็กซ์ สามร้อย เนี่ยหน้าตัดสั้นๆอย่างเงี้ยโหมันทำให้ปืนมันมี detail นะครับ มันดูมีอะไรอ่ะดูมีความหล่อของปืนนะครับ แบบ โคตรหล่อนะครับนี่ดูดิ โคตรหล่อนะครับเพื่อนๆดูนี่ครับอย่างหล่ออ่าโอเคก็เดี๋ยวทดสอบให้เพื่อนๆรับชมเลยดีกว่านะครับไม่พูดเยอะละ ไปทดสอบให้ชมสักสี่นัดนะเพื่อนๆสี่นัดพอแล้วนะเปลืองกระสุนผมให้ผมเก็บไว้ขายเถอะนะครับ <laughs> อ่าโอเคดู โอ้โหสุดจัดประหลัดบอก ดูดูควันนะครับอือหือป้าวชอบถูกใจก็ทักมาครับผมขอบคุณครับ